อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คาบนี้นะครับก็เป็นคาบวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ แล้วก็คาบนี้นะครับถึง เป็นการอัดวิดีโออธิบายนะครับ เกี่ยวกับบทอ่านที่สี่นะครับ
Oh,
บทอ่านที่มีหัวข้อว่าโรคพิษสุนัขบ้าระบาดนะครับ บทอ่านนี้ก็จะใช้ในการ ประกอบในการทำใบงานนะครับ บทอ่านที่สี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ บทอ่านเลยนะครับอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหานะครับ วิดีโอที่ครูให้เราอัดตัวเองอ่านนะครับ อ่านบท อ่านหรือว่าประกาศ ตอนนี้ผ่านมาแล้วสามบทอ่านนะครับ ยังไม่มีวิดีโอของใครส่งมาถึงครูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเน็ตช้าหรือว่ายังไงนะครับ ผ่านมา ประมาณสามสัปดาห์แล้วเนาะอ่าอันนี้ก็เข้าสู่บทอ่านที่สี่แล้วนะครับ อ่าเช่นกันบทอ่านนี้ก็ครูก็ให้นักเรียนอัดวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวชี้นิดนึงอัดวิดีโอนะครับ อ่านนะครับ อ่านตั้งแต่ อ่าตรงนี้ ตั้งแต่ด้านบนนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับที่เป็นกรอบของรูปภาพแล้วก็ส่วนของเนื้อหาด้านล่างนะครับ อัดวิดีโอตัวเองแล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเนื้อหานะครับ บทอ่านที่สี่นี้จะยาว ไม่นิดนึงแล้วนะครับ ยาวยาวเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีทั้งเป็นรูปภาพการอธิบายเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อหานะครับ อธิบายเพิ่มเติมในด้านล่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนในส่วนของรูปภาพป้ายประกาศเตือนนี้ก่อนนะครับ หัวข้อก็คือโรคพิษสุนัขบ้าระบาดนะครับ หัวข้อใหญ่ครับในนี้เขาบอกว่าเตือนหมาแมวกัดข่วนรีบพบแพทย์ระวังโรคพิษสุนัขบ้านะครับ ทีนี้มาดูสาเหตุ สาเหตุโรคพิษสุนัขบ้านะครับเขาบอกว่าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีส อ่านำสัตว์นำโรคได้แก่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดอ่า แต่สัตว์นำโรคที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยก็คือสุนัขนะครับ การติดเชื้ออ่าเกิดจาก เกิดจากสัตว์ที่มีเชื้อพิษสุนัขบ้ากัดข่วน หรือถูกน้ำลายกระเด็นเข้าบาดแผลนะครับ ถ้าเรามีแผลนะครับอ่าแล้วก็น้ำลายของสัตว์เหล่านั้นนะ กระเด็นเข้ามาสู่อ่าสู่แผลของเราเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า สัตว์ที่นำโรคเนี่ยที่สำคัญในประเทศไทยก็คือมีสุนัขนะครับ แต่ว่า ถ้าแถวน้ำดำเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีสุนัขนะครับ อาจจะมีแมวนะครับ อ่าต้องระวังด้วยในตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูระยะเวลาของอาการ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ สองถึงแปด สัปดาห์นะครับ แต่อาจจะสั้นเพียงแค่ เจ็ด วันในบางราย หรือยาวเกินกว่า หนึ่ง ปีนะครับอาอาการของโรค อาการของโรคเริ่มจาก สองถึงสาม วันแรกนะครับ ผู้ป่วยจะเบื่ออาหาร เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัว มีไข้ อ่อนเพลีย ชา เจ็บเสียวนะครับ คันอย่างรุนแรงที่บาดที่แผลและลำตัวต่อมาจะมีอาการกระสับกระส่าย กลัวแสง กลัวลม ไม่ชอบเสียงดัง เพ้อเจ้อคล้ายๆคนบ้านะครับ นะครับกลืนกลืนลำบากหนักตะแลอะไรฮะกลืนของลำบาก หรืออาจชักเกร็งอัมพาต อ่าไม่ใช่ อันนี้กลืนลำบาก โดยเฉพาะของเหลว กลัวน้ำ และกล้ามเนื้อขากระตุก แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก หรืออาจชักเกร็งอัมพาต หมดสติ และสุดท้ายก็คือตายในที่สุดนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการรักษานะครับ อ่าอันนี้เขาย้ำว่าเป็นวิธีการรักษาเบื้องต้นนะครับอ่าหลังจากที่เราถูกแมวหรือว่า สุนัขนะครับที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยกัดหรือว่าข่วนหรือว่าโดนน้ำลายก็ตามนะครับ วิธี รักษาเบื้องต้นเขาบอกว่าให้รีบล้างแผลด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดหลายๆ ครั้ง ใส่ยาฆ่าเชื้อเช่นเบตาดีนอ่านี่เป็นยาสามัญประจำบ้านเนาะ เบตาดีนเพื่อช่วยลดอัตราการเกิดโรค หลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้รีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อพิจารณาการฉีด วัคซีนป้องกันโรคจนครบนะครับ การล้างน้ำแล้วก็ล้างด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดหลายๆครั้งเนี่ยมันเป็นแค่การรักษาเบื้องต้นนะครับ มันจะไม่หายไปเลยในทันทีนะครับ เราต้องไปพบแพทย์ก่อนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ บางคนคิดว่า โดน หมากัดแมวกัดเนี่ยอาจจะแค่ล้างน้ำด้วยตนเองก็หายแล้วอาอาจจะไม่ใช่นะครับ อาจจะ มีเชื้อเข้าไปสู่ในร่างกายของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราไปฉีดเพื่อพิจารณาฉีดวัคซีนป้องกันโรคด้วยนะครับ ก็คือหลักๆก็คือต้องไปพบแพทย์หลังจากนั้น ที่มาของป้ายประกาศนี้นะครับ มาจาก เอ เอส ที วี ผู้จัดการออนไลน์นี่เป็นสำนักพิมพ์นะครับสำนักข่าวสำนักหนึ่งนะครับ โดยนายแพทย์โอภาส การการกวินพลนะครับ การกวินพงศ์รองอธิการบดีกรมควบคุมโรคนะครับ อ่าอันนี้จะจบไปในส่วนของป้ายประกาศนี้นะครับ ทีนี้ด้านล่างนี้ก็จะมีส่วนอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เป็น อ่ามีประมาณ สาม ย่อหน้านะครับอ่าดูข้อที่หนึ่งนะครับ สำนักควบคุมโรคและบำบัดบำบัดโรคสัตว์กรมประสุกรมปศุสัตว์นะครับ ประกาศแค่เขตโรคระบาดชั่วคราว ชนิดโรคพิษสุนัขบ้า เพิ่มเป็น ยี่สิบสอง จังหวัดจาก สิบสาม จังหวัด เพราะอยู่ในช่วง เพราะอยู่ในขั้นน่าเป็นห่วง ซึ่งรวมถึงพื้นที่จังหวัดนนทบุรี และกรุงเทพมหานคร โดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สั่งเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ การ การระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าต่อเนื่อง เพราะกำลังเข้าสู่เข้าสู่ฤดูร้อน และเป็นช่วงปิดเทอมเด็กจึงมีโอกาสถูกกัดได้ง่ายนะครับอ่านี่เป็นช่วงปิดเทอมพอดีนะครับ อ่าข้อที่สองเขาบอกว่าสถานสถานการณ์ผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิต สาม รายนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิต สาม ราย อ่าโดยทั้งสามรายไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับอ่าหลังจากสามรายเนี่ยเมื่อเขาถูกกัด เขาไม่ได้ไปพบแพทย์เขาแค่อาจจะแค่ล้างน้ำหรือว่าทำแผลเล็กๆน้อยๆนะครับโดยไม่ได้ไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนนะครับก็ทำให้เสียชีวิตสามรายและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าทั้งหมด สิบเอ็ด รายนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ สีเขียวอ่ะ สิบเอ็ด รายโดยส่วนใหญ่ล้างแผลเองที่บ้านร้อยละอ่าร้อยละแปดสิบสองไปรักษาที่โรงพยาบาลเพียงร้อยละสิบแปดนะครับผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ถูกสุนัขจรจัดก็คือสุนัขที่ถูกคนทิ้งอ่าอยู่ตาม สถานที่ต่างๆนะครับอ่าและพบว่าไม่มีประวัติหรือไม่ทราบการได้รับวัคซีนอ่าถึงร้อยละเก้า แปดสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับอันนี้ อ่าทำให้ปีนี้มีคนเสียชีวิตสูงถึง สิบสาม รายนะครับ อ่าข้อสามเขาบอกว่ากรมควบคุมโรคยืนยันว่าการฉีดวัคซีนให้ครบชุดและตรงตามนัดยังคงถือเป็นการรักษาที่ได้ผลจริง อ่าได้ผลจริงแต่หากติดเชื้อ พิษสุนัขบ้าและปล่อยทิ้งไว้จนเชื้อเข้าสู่ระบบประสาทแสดงอาการป่วยแล้วไม่สามารถรักษาให้หายได้ผู้ป่วยจะเสียชีวิตทุกรายอ่าถ้าเชื้อเข้าสู่ระบบระบบประสาทแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะถึงเสียชีวิตเลยนะครับอ่าโดยวิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือควรนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า หากถูกกัด อ่าหากถูกกัดหรือข่วนให้รีบล้างแผลทันทีเช็ดแผลด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโปรวิดีนหรือ แอลกอฮอล์จากนั้นรีบไปสถานพยาบาลใกล้บ้านอ่าอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้เร็วที่สุด พร้อมขอให้ทุกคนช่วยกันนำสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขแมวไปฉีดวัคซีนครั้งแรกเมื่อมีอายุ สองถึงสี่ เดือนและฉีดซ้ำตามกำหนดทุกปีนะครับ อ่าแล้วก็ขอย้ำว่าเป็นอันนี้นะครับการไปฉีดวัคซีนอ่าในตัวสัตว์เนี่ยมันมันก็เป็นวิธีการป้องกันโรค พิษสุนัขบ้าอีกทางหนึ่งนะครับอ่าใครที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะครับอ่าเลี้ยงหมาไม่ค่อยไม่มี นะครับอ่าเมื่อแมวเราอายุ สองถึงสี่ เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปฉีดวัคซีน นี้ได้นะครับอ่าที่มาก็มาจาก มาเนเจอร์นะครับก็เป็นสำนักพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์เป็นที่มาของ อ่าบท บทความด้านล่างนี้นะครับ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของ อ่าข้อคำถามนะครับอ่าจากบทอ่าน นี้นะครับใช้ในการตอบคำถามข้อที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ ห้า ข้อเหมือนเดิม ข้อ สิบหก นะครับ เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ อืม อ่าข้อใดกล่าวถูกต้องกอไก่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า สิบเอ็ด รายอ่าจริงไหมข้อนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตกี่รายอ่าแสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิด ข้อขอไข่โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อแบคทีเรียเรบีอ่าที่นำโรคด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อืม อ่าข้อ ข้อคอควายเมื่อถูกแมว แมวที่เลี้ยงไว้กัดและหรือข่วนแล้ว อ่ากัดหรือข่วนแล้วแค่ล้างแผลด้วยสบู่และน้ำยาฆ่าเชื้อก็เพียงพอแล้วอ่าจริงไหมนะครับ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยอ่าแค่เขาคิดว่าแค่ล้างแผลด้วยสบู่หรือว่ายาฆ่าเชื้อก็พอแล้วสุดท้ายอาการของเขาเป็นยังไงอ่าจริงไหมข้อนี้แสดงว่าข้อนี้ถูกหรือผิดนะครับ ข้ององูนะครับเขาถามว่าการล้างแผลแล้วเช็ดแผลด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ นะครับโปรวิดีน ตรงไหนอ่านี่โปรวิดีนอ่านี่ตรงนี้เช็ดแผลด้วยฆ่าเชื้อโปรวิดีน เป็นการรักษาเบื้องต้นก่อนไปพบแพทย์ อ่าจริงไหมอ่า นะครับสรุปว่าข้อไหนเอ่ย ข้อนี้คำตอบที่ ใกล้เคียงนะครับ เราลองมาดู ดูในบทอ่านประกอบเลยนะครับอ่าอะไรเอ่ยที่มัน ไม่ใช่อะไรเอ่ยสิ ข้อไหนที่มันกล่าวถูกต้องนะครับอ่าจากสี่ข้อจากสี่ตัวเลือกนี้นะครับ อ่าข้อหนึ่งนี้ก็น่าจะ ตัดออกไปได้เลยนะครับอ่าข้อต่อไปข้อสิบเจ็ดข้อใดไม่ใช่อาการของผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้านะครับ อ่าเขาถามถึงอาการเนาะ อาการของผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้า ข้อไหนที่ไม่ได้พูดถึงเลยนะครับข้อกอไก่คันอย่างรุนแรงที่แผลและลำตัวข้อขอไข่ กลืนน้ำลายลำบากและ กลัวน้ำแล้วก็มีไข้ข้อคอควายอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามเนื้อ ตามตัวงองูปวดศีรษะและก็น้ำหนักลดลงอย่างอย่างรวดเร็ว อ่าข้อใดที่ไม่ใช่นะครับจำว่า ไม่ใช่ นะครับ แล้วก็ทีนี้ข้อที่สิบแปดเขาถามว่า ข้อความในย่อหน้าที่สองมีจุดอ่ามีจุดประสงค์ใด นะครับ ย่อหน้าที่สองก็นี่นะครับย่อหน้านี้นะครับ มีจุดประสงค์ใดนะครับเขาพูดถึงอะไรอยู่นะครับย่อหน้านี้เนี่ยเราต้องการที่จะสื่ออะไรนะครับ
เพลง
อ่าก็มาอ่านที่ย่อหน้านี้แล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาต้องการที่จะบอกอะไรเรานะครับ
แทงสู่ตาคุณ
นะเฉพาะแค่ย่อหน้าที่สองนี้นะอ่าแล้วก็มาตอบคำถามข้อที่สิบแปดนะครับ
เล่นกับพี่โอ
ทีนี้ข้อสิบเก้าเขาถามว่าหากนักเรียนเลี้ยงไก่นักเรียนจะต้องนำไก่ไปฉีดวัคซีนหรือไม่
ไปรอบ แม่งพวกพี่โอไม่
อ่าเพราะเหตุใด อืมนะครับ
แม่งเล่น
คำตอบก็คือ
ทำเฉยๆแม่งเล่นภาษาเก่งกว่าเล่นสามคน
ไก่เราเราไปดูก่อนว่าไก่เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่าอ่า
เนี่ยพี่โอเล่นคนเดียวไม่ถึงห้าสิบเลย
ด้วยอ่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือไม่นะครับ อ่าครูใบประมาณนี้นะอ่า
พี่โอพูด
ใช่หรือเปล่าไก่เนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมอ่า
เบอร์สองเล่นสี่ เบอร์สองเล่นสี่คนเบอร์หนึ่งสี่
ทีนี้โจทย์เขาถามว่าหากนักเรียนเลี้ยงไก่นักเรียนจะต้องนำไก่ไปฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับเพราะเหตุใดนะครับข้อที่ยี่สิบนะครับ หากโรงเรียนจะ ต้องการจะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้านะครับ และการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนบุคลากรภายในโรงเรียนก็คุณครูภารโรงแม่ครัวทุกคนนะครับอันนี้คือบุคลากร ในโรงเรียนได้รู้เท่าทันโรคดังกล่าวนักเรียนจะเสนอจัดกิจกรรมใด
อ๋อ
ระบุมาสองกิจกรรมนะครับพร้อมอธิบายเหตุผลแต่ละกิจกรรม อ่านะครับสมมุติว่าแถวบ้านเราเนี่ยโรคพิษสุนัขบ้าระบาดนะครับ อ่าเราจะจัดกิจกรรมใดนะครับเพื่อให้ความรู้นะครับ ในโรงเรียนเราเนี่ยเราจะจัดจัดกิจกรรมใดนะครับยกตัวอย่างมาสองกิจกรรมแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมเราต้องจัดกิจกรรมนั้นกิจกรรมนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะครับอ่า ถ้าใครได้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นแล้วจะมีความรู้อะไรบ้างอ่านะครับให้เราลองคิดมาสองกิจกรรมนะครับจากตัวอย่างอ่ะจากที่เขาระบุมานะสองกิจกรรม มีกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะปกติถ้าที่โรงเรียนจะจัดก็จะเป็นกิจกรรม หน้าเสาธงให้ความรู้หน้าเสาธงนะครับอ่ามีกิจกรรมอะไรอีก
พี่อาร์
กิจกรรม
พี่ก็
ตอบปัญหาอ่านักเรียนลองคิดกิจกรรมมานะครับแล้วก็บอกเหตุผลนะครับว่า กิจกรรมนี้มีประโยชน์อะไรนะครับอ่าอันนี้ก็จบแล้วนะครับจบ สำหรับบทอ่านที่สี่นะครับ
เพื่อน
ทีนี้ แล้วก็ย้ำเตือนนะครับย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถึงบทอ่านที่สี่แล้วนะครับ วิดีโอนะครับก็จะยิ่งสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำว่าให้รีบนักเรียนรีบทยอยอัดวิดีโอนะครับแล้วก็มาส่งครูนะครับส่วนใบงานที่เราทำอยู่นี้เราก็จะส่งในช่วงของต้นเดือนหน้านะครับเราจะรวบรวมแล้วก็มาส่งทีเดียวนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์